โอ้โหหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะโอ้โหขึ้นมาบนบ้านทุกคน บ้านไม้หลังนี้ตอนนี้งาน built-in เสร็จ 100% ครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม โอ้วันนี้พามาชมบ้านน็อคดาวน์หลังใหญ่หลังนี้ของทางร้านเราครับ ตอนนี้ช่าง built-in เราบอกว่าเสร็จ 100% แล้วเหลือแค่งานเก็บสีเก็บรายละเอียดทีนี้โอ้โหมาเดี๋ยวผมพามาชมบ้านก่อนที่จะลงสีก่อนที่จะ built-in ให้มันเสร็จ 100% ก่อนที่จะทาสีปิดทับนะ มาดูงานไม้มาดูรายละเอียดบ้านกันซิว่าสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านขนาดหน้ากว้าง 6 เมตรเลย ลึกลงไป 8 เมตรเลยทุกคนโอ้โหดูบ้านหลังใหญ่ๆ น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุด 2 ห้องนอนไซส์ใหญ่สุดของทางร้านที่เราทำแล้วนะกว้าง 6 เมตรเลยลึกลงไป 8 เมตรเลยนะเนี่ยโอ้แต่ว่าหลังนี้มีลูกค้าและมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีเนาะนี่ก็ตอนนี้ทำให้ลูกค้าหลังนี้น่าจะส่งในช่วงกลางเดือนนี้แล้วนะงานก็เลยเสร็จ 100% แล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดนะโอ้ดูนี่ อันนี้ลูกกลึงพวกนี้ต่างๆรายละเอียดต่างๆ อันนี้เราก็ออกแบบร่วมกับลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าก็ปรับแบบเยอะอยู่จากแบบเดิมเรานะนี่อันนี้ก็จะมีระเบียงหน้าระเบียงหน้ามีลูกกรงอะไรต่างๆนะ โอ้โหหลังนี้เป็นทรงจั่วชานข้างนะครับทุกคนไปเดินชมรอบๆบ้านไปดูรายละเอียดด้านข้างบ้านหลังบ้านกันสิโอ้ช่างก็ built-in พวกเสาพวกนี้ก็ทำวิ่งใส่ลายอะไรให้อย่างดีเลย ดูนี่ signature เลยทุกคน โอ้ดูลวดลายม้านั่งอะไรต่างๆ เราใครที่ชอบเป็นงานไม้นะเนี่ยช่างเราแกะมือตัดมือทุกชิ้นเลยนะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะนี่หาซื้อไม่ได้เพราะว่าอันนี้เราออกแบบเองทำเองกันหมดเลยนะนี่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโซนด้านข้างบ้านเนาะ นี่ชายคารอบนอกทั้งฝั่งงานจะเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะชายคารอบนอกต่างๆก็กรุเป็นงานไม้จริงหลังคาเราจะเป็นเมทัลชีทแบบฉนวนความร้อน eco foam เลยนะ อันนี้ลูกค้าก็ปรับแบบนะดูลายหน้าต่าง หน้าต่างลูกค้าจะให้ผสมผสานระหว่างแบบ ไทยโมเดิร์นหน่อยนะนี่เดี๋ยวใส่กระจกแบบกระจกสีๆนะทุกคน ฝั่งนี้เป็นโซนหลังบ้านนะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เตรียมไว้หลังนี้ที่เห็นแบบต่ำๆที่เราดูเนี่ยเราจะเอาไปยกสูงนะนี่ดูบันไดทุกคนโอ้โห ทำบันไดไว้แล้วนะดูเสาบันไดต่างๆเตรียมแท่นเตรียมบันไดอะไรเรียบร้อยหลังนี้ไปยกสูงทำบันไดยกสูงแล้วก็มีหลังคาคลุมอะไรต่างๆโอ้ช่างเราเตรียมบันไดไว้สวยเลยทุกคน เนี่ยถ้าลูกค้าอยากยกสูงนะก็จะมีค่าในส่วนของค่าบันไดเพิ่มเนี่ยบันไดที่ลูกค้าได้ก็จะประมาณนี้นี่ให้ตากล้องดูนี่บันไดที่ลูกค้าได้ก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย นี่มีค่าบันไดเพิ่มก็ได้บันไดสวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นโซนหลังบ้านนะบันไดนี่ก็ทำไว้เดี๋ยวไปแยกชิ้นส่วนเฉยๆอู้ดู สวยงามนะเนี่ย นี่เป็นโซนหลังบ้าน พาเดินชมรอบๆบ้าน ป่าครับเดี๋ยวพาขึ้นไปชมบนบ้านกันนี่จริงๆแล้วบ้านหลังนี้บันไดจะอยู่ด้านข้างนะแล้วก็จะมีหลังคาคลุมบันไดด้วยนะบันไดยกสูงที่บันไดสูงที่เราเตรียมไว้ด้านหลังเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้นะ โอ้โหขึ้นมาบนบ้านทุกคน ขึ้นมาก็จะมีในส่วนของโซนระเบียงกว้างๆอะไรไหนใครชอบแบบบ้านที่มีพื้นที่กว้างๆนั่งเล่นหน้าบ้านนะเหมาะเลยทำบ้านพักบ้านสวนแต่ว่าหลังใหญ่ขนาดนี้ทำเป็นบ้านอยู่จริงๆยังได้เลยนะเพราะว่านี่มีพื้นที่มีระเบียงยาวไปฝั่งนู้น ฝ้าเราก็กรุเป็นยิปซัมดูการตกแต่งลวดลายฝ้าต่างๆโอ้ทีมฝ้าก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือใส่ระบบไฟให้นะเดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งหน้าห้องนอนใหญ่ก่อนโซนนี้จะเป็นโซนระเบียงฝั่งหน้าห้องนอนใหญ่นะครับโอ้ผมชอบมากเลยทุกคน ฝ้าแปดเหลี่ยมด้านบนเป็นไงสวยงามนะก็จะมีนะครับฝ้าด้านบนใส่เรียบร้อยแล้วก็จะมีม้านั่งอะไรต่างๆฝั่งหน้าห้องนอนนะครับฝั่งหน้าห้องนอนฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ดูประตูห้องนอนใหญ่ ชุดประตูเฉพาะชุดนี้ก็จะเป็นหมื่นแล้วนะทุกคนเนี่ยเป็นชุดบานเลื่อนคู่แบบนี้เลย เปิดเข้าไป ว้าวมาดูอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ทุกคน ห้องนอนใหญ่ภายในผนังเราจะปลูกเป็นงานไม้จริงนะครับผนังเป็นงานไม้จริงฝ้าจะเป็นยิปซัมแต่ว่ายิปซัมเราก็ตกแต่งลวดลาย สวยงามมากนะเดี๋ยวใส่ไฟอะไรต่างๆให้นะครับมีกระจกระบายอากาศระบายแสงให้นะฝั่งนี้มีกระจกระบายอากาศระบายแสงให้ จะมีห้องน้ำในตัวนะหลังนี้จะมี1ห้องน้ำแต่ว่าใน2ห้องน้ำนะเป็นสามารถเข้าได้ทั้ง2ฝั่ง ก็งานห้องน้ำยังไม่เสร็จนะในส่วนของระบบสุขภัณฑ์ระบบอะไรต่างๆเราใส่ให้ครบหมดเรียบร้อยนะสำหรับบ้านหลังนี้มีครบพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ลูกค้าขอให้ทำผนังตรงนี้ทำประตูตรงนี้เพิ่มเผื่อทำไปห้องโถงห้องครัวได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมาดูฝั่งนี้อีกห้องนึงอยู่ฝั่งนี้นะเข้าห้องนอนใหญ่ฝั่งนี้แล้วก็จะมีโซนระเบียงฝั่งหน้าห้องนอนเล็กหรือว่าห้องโถงก็ได้นะนี่มีม้านั่งอะไรต่างๆนั่งให้นั่งเล่นหน้าบ้าน โอ้ไม้สวยมากทุกคน ไม้หลังนี้ได้ไม้สวยมากเลยนะไม้เป็นไม้เก่า 100% เลยนะ อันนี้จะใส่เป็นประตูบานเลื่อนให้นะอีกห้องนึงฝั่งนี้แน่ ห้องนี้ก็มีส่วนของห้องนอนตรงนี้เราสามารถปรับเป็นห้องโถงก็ได้ห้องรับแขกก็ได้นะมีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงให้นี่ฝ้าก็ตกแต่งแต่ละห้องไว้ไง สไตล์แต่ละห้องนะจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้ ฝั่งนี้ก็จะสามารถเข้าห้องน้ำได้นะทุกคน นี่เข้าห้องน้ำได้หนึ่งห้องน้ำแต่ว่ามีประตูเข้าสองฝั่งจะไม่ต้องแบบไปเกะกะกันนะว่าไม่ต้องผ่านไปอีกห้องนึงห้องไหนก็สามารถเข้าจากฝั่งของตัวเองได้เลย ลงตัวนะหลังนี้หลังใหญ่ด้วยนะทุกคนหลังเนี้ยโอ้นี่รายละเอียดนะครับพามาชมงานก่อนที่จะ ลงสีปิดอะไรต่างๆนะงานถือว่าสวยงามเนียบด้วยแล้วก็หลังใหญ่ด้วยนะใครมองหาบ้านแบบหลังใหญ่ๆแบบนี้นะอยู่ได้เป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยนะถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับทางร้านเราขายในราคานะครับ 390,000 บาทนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ